อ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในกันใน Arena of Valor นะฮะหรือ ROV นะครับ วันนี้วันที่ 10 เมษายนนะครับก็คือทาง Garena เนี่ย อัปเดตกิจกรรมใหม่มาให้เราเยอะเลย ทั้ง การแจก skill ฟรีนะครับของ ลิเลน่านะครับ ซึ่งเป็น skin นี้นะครับ skin นี้ skin ฟรีของลิเลน่าเนาะ เปิดให้ดู อยู่ไหนลิเลน่า โอเค ไปอยู่ข้างหลังเลย โอ้อยู่หลังสุดเลย นี่ครับ เป็น skin นี้นะครับของลิเลน่าเนาะ ชื่อ skin นะครับ Springtime Breeze นะฮะ เหมือนกับชุดชายหาดอะไรประมาณนี้ แต่ผมดูมันก็เหมือนกับชุดกะลาสีอะเนาะชุด sailor อะ เห็นไหม มีลวดลายเป็น sailor ข้างหลังแล้วมีข้างหลังด้วย ที่เป็นแบบ ผ้าปกลงมาหลังคออะประมาณนั้น แต่จิ้งจอกหางจิ้งจอกสวยนะสวยอยู่สวยอยู่แม้เป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเลยก็ตามแต่สวยนะฮะ skill มันน่ารัก skill มันดูดี อันนี้คือแจกฟรีนะครับ คือ login เข้าเกมมาก็สามารถกดรับได้เลยครับ แจกฟรีเลยก็คือแจกให้กับทุกคนที่ login เข้าเกมในวันนี้เนาะ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่เขา เพิ่งมาแจกวันนี้ก็คือกิจกรรมที่ ให้เราทำ login ลดคูปองนะครับ skin ไทยของเวเลสอะเนาะ ซึ่งเป็น skin ตัวนี้ ซึ่งเราก่อนหน้านี้เราทำกันไปตั้งแต่ตั้งหลายวันแล้วก็คือ login ลดคูปองมาเรื่อยๆ พอใครลดคูปองได้ศูนย์เนี่ย ก็จะสามารถรับตั๋วแลก skin นะครับ ก็จะมาแลกได้ในวันนี้เหมือนกันในวันที่ 10 นะครับ skin นี้สวยนะ ผมบอกตรงๆ นี่เห็นไหมสวยมากอะ่ะ คือได้ inspiration มาจากวัดนะครับ เป็นวัดทางเชียงรายนะฮะ คือสวยมากเลยนะ เพราะตัววัดก็ธีมสีนี้เลย คือสีน้ำเงิน แล้วก็สีทองอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตามความเชื่อของคนไทยอ่ะเนาะ เอาพญานาคมาเป็น inspiration มา mix เข้ากับไอ้นี่ มา mix เข้ากับธีมชุดที่เป็นชุดแบบไทยประยุกต์อะนะ ไทยประยุกต์แฟนตาซีหรือเห็นว่ามันเป็นแฟนตาซีอะเนาะ ข้างล่างก็จะเหมือนเป็นโจงกระเบน แต่ว่าก็จะเห็นมีส้นสูง มี ถุงน่องดำอะไรอย่างเงี้ย เป็น skin ที่สวยมากนะทำออกมาดีอ่ะผมชอบ skin นี้แล้วนอกจากทำออกมาดีแล้วนะ ทาง Garena นี่ก็ทำ story ค่อนข้างจะดีนะ ไปดูใต้ที่เพจของ Garena เลยนะครับ story ก็ทำออกมา 2-3 คลิปค่อนข้างจะดีอ่ะ ก็ทำ story มาค่อนข้างจะโอเคเลย ปูทาง skin ไทยนี่มาค่อนข้างจะ โอเคเลย ในตัว skin ไทยนะฮะ ก็จะบอกคำอธิบายไว้ว่าเทพีในตำนาน เอฟเฟกต์ skill สุดสวยงาม เอฟเฟกต์เสียงชัดเจนคล่องแคล่ว เสียงชัดเจนคล่องแคล่วในที่นี้เป็นเสียงไทยนะครับ เสียงภาคตัว skin เนี่ยจะเป็นเสียงไทยหมดเลย การออกเดินเดินไปออกทางออกทางคำพูด quote ประโยคในเกมมันก็จะเป็นเสียงไทยหมดเลย แต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัว ผมชอบดีไซน์ skin นะ skin สวย ผมชอบ การใช้ท่าทางอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ชอบตอน passive มากที่หมุนเป็นวงๆของเวเลสอะ แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างเดียว ไม่ชอบ quote ประโยคคำพูดในเกมครับ หนึ่งเสียงโอเคเวเลสเป็น character ประมาณนี้อยู่แล้ว เสียงอาจจะต้องดูแบบเป็น เย่อหยิ่งหน่อยทะนงตนหน่อยอะไรเงี้ยโอเค อันนั้นผมไม่ติด แต่ว่าเสียงไทยที่ quote ประโยคที่ใช้พูดในเกมอ่ะมันแบบบางครั้งมันดูขัดหูขัดตาไม่ใช่อะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเกมก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่นเวเลสเกมหนึ่ง แล้วมันหน้าแบบสุดๆ ลง rank ด้วยเอา แต่อย่างว่าแหละไม่ต้องไปคิดมากเพราะ rank ผมมันยังอยู่ในแค่ plat 2 plat 3เอง งั้นไม่ต้องไปซีเรียสมันมากก็ได้ ลงไปเถอะ จะจับคู่ได้ไหมครับ กรุณา โอ้โหไม่ได้อะรอรอบมา จะได้เล่นไหมเนาะ จับคู่ฟาวมา2รอบแล้วเนี่ย ได้เล่น จัดไป กดลิงก่อน <laughs> เกียน นี้ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่า ถ้ากดเวเลสไปเป็นป่าเลยตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย แรงระดับเนี้ยบางทีเขาจะมีอคติประมาณว่าเอ้ยเวเลสเล่นป่าไม่ได้ อยากได้ตัวป่าที่มันเป็นป่าจริงๆอย่างลิงอย่างด้วงหรืออย่างนาคอสอย่าง คิวเลนพวกเนี้ย มากกว่าซึ่งเวเลสไม่เล่นป่าได้นะครับมันเล่นป่าได้ แต่ว่ามันจะเป็นป่าอีกสไตล์หนึ่งซึ่งไม่ใช่แบบป่าแบบเก็บของจน full แล้วออกมา late game อะไรอย่างเงี้ย คือเวเลสมันต้องการของแค่ไม่กี่ชิ้นเอง แล้วก็ออกมาช่วยเพื่อน fight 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 เล่นแบบเดียวกับ Wonder Woman เลยครับ ผมเล่น Wonder Woman ผมก็เล่นป่าแบบเดินเกมนะ ก็คือเล่นป่าแบบ fighter อะ ว่าประโยคคำพูดแรกไม่มีอะไรจะมาหยุดข้าได้ อันเนี้ยเอาจริงๆอ่ะคือแบบว่า โค้ดประโยคหลายๆอันมันเป็นโค้ดประโยคเหมือนกับคำพูดปัจจุบันอ่ะเหมือนกับคำพูดเด็ก เด็กวัยรุ่นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆอย่างเช่นอ่ะไม่มีอะไรจะมาหยุดข้าได้อย่างเงี้ยจริงๆมันควรจะเป็นคำพูดที่แบบว่าในเมื่อชุดคุณเป็นชุดแฟนตาซีอ่ะไทยโบราณหน่อยก็ได้หรอก เช่น อะไรดีล่ะ ไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งข้าได้อะไรประมาณเนี้ย นอกจากแทนที่จะใช้คำว่าไม่มีอะไรอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งข้าได้มันจะดูแบบเป็นคำพูดแบบ แฟนตาซีโบราณมากกว่าอะไรประมาณนั้นอ่ะผมชอบแบบนั้นมากกว่าเนาะมันดูแบบ โอเคอย่างน้อยก็เป็นแฟนตาซีชุดไทยโบราณอะไรประมาณนี้ แล้วมันจะมีคำพูดอีกหลายๆประโยคที่มันขัดหูขัดตาผมมากอ่ะ อย่างเช่นประโยคนึงอย่างเช่น หลบหน่อยแม่จะเดินอย่างเงี้ย คืออะไรวะผมงงมากเป็นสก๊อยเลยครับ เห็นป่ะนี่อย่างประโยคเนี้ย <laughs> มาวัดกันหน่อยสิ เดี๋ยว วัดอะไรวะ คำพูดสำนวนเด็กแว้นมากบอกตรง หรืออะไรหรือเวเลสชวน ผู้เล่นเกมไปวัด มาวัดกันหน่อยสิ เนี่ยสู้ข้าไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังพอทำนองไอ้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นประโยคไทยอย่างเช่นเจ้ามิอาจต้านทานข้าได้อะไรประมาณนี้มันจะดูดีกว่าน่ะผมบอกตรง เดี๋ยวก็จะโดนหาว่าเรื่องมากอีกเขาอุตส่าห์แจกฟรีทำกิจกรรมแล้วก็แจกมาแท้ๆยังจะมาบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นอีกก็คือเอาจริงๆก็คือไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าบางทีบางประโยคคำพูดมันดูแบบขัดหูขัดตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เอา กดผิดทาง ผมยังเล่นเวเลสไม่คล่องนะ เพราะว่ายังเพิ่งหัดเล่นไม่นานเหมือนกันแต่ว่าก็จะพยายามฝึกดูตอนนี้ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะกากหน่อยก็ต้องยอมรับตรงๆว่ากากแหละ เนี่ยหลบหน่อยแม่จะเดิน สำนวนน้องเฟียสมากจริงบอกตรง เอ๊ะทำไมเมื่อกี้แหลก เมื่อกี้แหลกนิดนึง เลยดึงจังหวะพลาดเลยเมื่อกี้ มาวัดกันหน่อยสิ ไปวัดเหรอครับ เวเลสชวนไปวัด ก่อนไปครับ ตบนกให้มี vision ให้เพื่อนหน่อยโอเค แล้วก็ไปนะคะ ไปครับไปครับอย่าเพิ่งรีบ มังกรปล่อยไว้ก่อนครับยังไม่พร้อมไม่ make sure อย่าเพิ่งรีบ หลายๆครั้งนะครับผมเจอในเกมคือประมาณว่าไปตบมังกรนี่แหละ รีบจัด แล้วไปโดนเขาซ้อนเข้ามา 3-4 คนแล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่คุ้มอ่ะเนาะ เอ้ากดผิดทางอีกแล้ว เห็นไหมด้วยความที่ว่าผมเพิ่งฝึกเล่นอ่ะมันก็จะแบบว่ามีอะไรพลาดเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆไอ้ท่า combo ของเวเลสเองเนี่ยผมก็ยังใช้ไม่คล่องนะ combo ของมันนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ใช้ท่า2ต่อด้วยท่า1มันก็พอดีเลยก็คือมันก็จะบรรจบท่า1มันจะเป็น เหมือนแส้พุ่งไป2อันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน stun เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องบรรจบไปตรงราวๆสามเหลี่ยมตรงยอดปลายมันอ่ะมันจะ stun ได้ ถ้าไม่มันจบสองสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นแค่ slow เฉยๆแล้วก็ damage ไม่เต็มที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากด combo ของเวเลสก็จะง่ายๆเลยคือกดท่า2นะฮะแล้วก็ต่อด้วยท่า1เลยซึ่งท่า2เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับ sting อะ sting ก็คือเหมือนแส้เหมือนเดือยแหลมๆพุ่งออกไปอะไรประมาณนี้โอ้ยเชื่อมต่อหลุด เดินทะลุฉากซะอย่างนั้น แล้วมันจะ ถ้าศัตรูอยู่ใกล้เรามันจะทำการผลักศัตรูออกไปนะฮะอย่างนี้ให้ดู เห็นไหม มันจะผลักศัตรูออกไปแต่ถ้าศัตรูอยู่ไกลอ่ะอยู่ห่างเราเนี่ยมันก็จะทำการดึงศัตรูเข้ามาครับ ซึ่งพอกดท่า2ปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบว่า combo กับท่า1พอดีถ้ากดท่า2ปุ๊บแล้วกด1เนี่ยมันก็ combo กันพอดีเลยมันก็สามารถหยุดคู่ต่อสู้ได้ ตรงนั้นเลยประมาณนั้น1 2เห็นไหมมันจะดึงเข้ามานิดนึงเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคเราควรไปทำประโยชน์ให้กับทีมได้แล้วมั้ง เอาลิโป้โดนในป่าซะแล้ว โอ้ยระบับฟ้าน่าจะไม่อยู่แล้วงั้นน่ะถ้าลิโป้โดนอย่างนี้แล้วก็ เยี่ยม ไม่ได้เข้ากับเขาเลยครับ โดน ช่วยเขาด้วยเพื่อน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  ไม่รอด สุดท้ายก็ไม่รอด โอ้แล้วบัตรรอดด้วยน่ะ โอ้ไอไม่รอดไม่เท่าไหร่ครับ ไม่น่าเจ็บใจ เจ็บใจตรงบัตรรอดไปนี่แหละ คือตอนแรกเป็น skill กด skill 2ไม่โดนนะ ถ้าโดน skill 2นะบัตรตายไปละ โอ้แล้วบัตรรอดนี่คือไม่ใช่อะไรนะ บัตรขโมย buff ไปนะฮะ บัตรรอดนี่เสียหายเยอะเลยเมื่อกี้น่ะ เพราะบัตรเป็นคนขโมย buff เราไปเยอะเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันก็จะพอดี มันก็จะพอดีเลย ก็คือพอดีจังหวะแบบ ลากดึง stun อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะพอดีกับ passive เราด้วย ผมชอบวง passive มันนะ วง passive มันสวยดิ อะไร ตายซะ อีกเรื่องที่อยากจะบอกก็คืออย่างท่ามาตาย ulti เมื่อกี้เนี่ยผมมีประโยค quote ประโยคคำพูดหนึ่งคือประมาณว่าพญานาคจงสังหารมัน ซึ่งแบบมันควรจะได้ใช้กับไอ้ตรงประโยคเมื่อกี้เอาจริงๆนะ เอามันควรได้ใช้ตรงประโยคเมื่อกี้ คือตรงท่าไม่ตายอ่ะ มันควรจะได้แบบปล่อยออกไปแล้วพญานาคจงสังหารมันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ไม่ใช้ แต่เดี๋ยวก็จะหาว่าผมบ่นนั่นบ่นนี่อีกครั้งที่เป็น skin ที่ว่าเขาแจกมาฟรีอะเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้แจกหรอกเขาให้ทำกิจกรรมมาเพื่อให้นี่ ให้ผู้เล่นได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับทาง การีน่าเนาะ เป็นกิจกรรมช่วงสงกรานต์ เอ้าแล้วเดินถอยมาทำไมวะเมื่อกี้ แต่โดยรวมผมไม่ขัดเลยนะ โดยรวมผมบอกตรงว่า skin นี้สวย ประมาณนี้ชอบ skin สวย แต่ quote คำพูดบางอย่างเท่านั้นแหละที่แบบตัวเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย มันดูแปลกๆแค่นั้นแหละ skin สวยมากนะไอ้วนหมุนหมุนวนที่เป็นแส้เป็นรูปพญานาคนี่ก็สวยอยู่ชอบสีทอง จ้ะ <laughs> บางเกมนะเริ่มต้นมาเนี่ยเจอ quote ประโยคคำพูดเมื่อกี้เข้าไป แทบจะวางจอยเลย วางจอยคืออะไรคือประมาณว่า มันประมาณว่าอะไรล่ะมาถึงเริ่มต้นมาถึงอยากชนะงั้นเหรอฝันไปเถอะ รู้สึกเหมือนโดนดูถูกว่าเกมนี้ยังไงมันก็ไม่ชนะอะไรเงี้ย <laughs> ยังไงยังไงยังไงเพื่อนเข้าแล้วจะมายืนรออยู่ก็ใช่ที่ บวกบวกช่วยเพื่อนหน่อยครับ บัตอะไรบัตอะไร บัตอะไร บัตทำไมบัตยังไงลากเข้ามา สะดวก ลากเข้ามาและสะดวกเมื่อกี้ งานลาดเพื่อนก็มาไว้เมื่อกี้ <laughs> ข้างล่างครับ จะ ไปกันคลิปล่างก่อนนะครับไปเคลียร์คลิปล่างก่อนนะ เคลียร์มินเนี่ยน ซะก่อนนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นบ้านจะแหกก่อน อ่ะลืมอธิบายไปนะครับ passive เนี่ยจะเป็นการตีปกติ4ครั้งนะครับแล้วก็จะออกเป็น damage เวทวงแบบเมื่อกี้ ไอ้ damage เวทวงแบบเนี้ยคือถ้าตีโดนฮีโร่เนี่ยมันจะดูดเลือดฮีโร่ด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะกะยากหน่อยเพราะวงมันจะกะยากนิดนึง วิธีที่ให้โดนนะคนอื่นก็สอนมาก็คือพยายามเดินให้มันเป็นวงเป็นวงเป็นวงนาฬิกาวงตามเข็มนาฬิกาแบบเนี้ยแต่ให้ดูเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ เนี่ยเห็นป่ะ เดินตามเข็มนาฬิกาแบบเนี้ยหมุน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 แบบเนี้ยมันก็จะทำให้ วงมันโดนง่ายขึ้น เห็นป่ะเห็นป่ะพอเราหมุนเนี่ยมันจะโดนง่ายขึ้นและโดนหลายเป้าหมายด้วย แต่ถ้าเป้าหมายมันขาตายอยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไรก็คือประมาณว่า มันก็คือยืนรับ damage จาก passive เราอยู่แล้ว รู้สึกว่าอีกฝั่งจะมา เพราะเมื่อกี้เห็นวิ่งดิ่งมาเลยดังนั้นควรถอยได้ละก่อนจะตาย เห็นไหมคาดการณ์ได้แม่นมาก คือถ้าอยู่ช้ากว่านี้อีกสักนิดนึงนี่ตายแล้วนะ คิวเลนกระโดดเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้นะ อะไรบัตอะไรบัตอะไรบัต อะไรนะบัตจะเอบัต สกินชิปวันนี้จ้ะ ไม่ทันเพื่อนไม่มา จะเข้าไปบวกไม่ได้ครับมัน2ตัวเนาะเข้าไปมั่วๆเดี๋ยวตายเอา ตายเอานอกจากไปแจกเงินแจกทองให้ฝั่งตรงข้ามแล้วยังไอ้นี่ด้วยโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วบัตลำดับบัตลำบัตลำบัตลำโอ้แล้ว ฟิซี่จะยกสตันนู่นนี่นั่นหน่อยก็ไม่ได้อ่ะ คือกดอันติเพื่อ แทนที่จะใช้ skill ยกไปแค่หน่อยครับโอ้โหเมื่อกี้ ปวดใจมากเลย คือถ้าควิกซี่ยกจนบัสเสียจังหวะเมื่อกี้นะ ก็จะขาหางกลับไปบวกด้วยสกิลนู่นนี่นั่นได้คือบัสมันไม่เสียจังหวะเลยอ่ะ แล้วไม่ยกกดอันติแล้ววิ่งหนีซะอย่างนั้น หมดกัน ไปตายอะไรแบบแปลกๆอีกแล้ว เอาจริงๆเวเลสไม่กลัวบัสนะครับ ถ้ามีของใกล้ๆกันเนี่ย บัสนี่กับขนมเลยนะ เอาจริง แต่ว่าเกมนี้ผมของตามเพราะว่าผมฆ่าใครไม่ได้เลย ตั้งแต่ต้นเกมละ ค่อนข้างจะอ่อนเกิน ตายไปซะ อันตินะฮะ มันจะเป็นการพุ่งเข้าไป มันจะเป็นรูปกลวยๆอะครับ เดี๋ยวกดให้ดูตอนที่ยังไม่ได้ใช้เนาะ มันจะเป็นเหมือนกลวยนะฮะ เราต้องพุ่งเข้าไปในกลวยนะฮะ ตรงกลวยที่มันเป็นจุดกลวยมันอะ มันก็จะทำให้แบบอีก อ้าว โอ้โห ตกใจเลย อยู่ๆแม่ก็เปิดอันติจ้า นึกว่าไม่มีอะไร แต่ก็เปล่านะครับ มีอยู่ เพราะว่าบัตเมื่อกี้บัตกระโดดเข้ามาแล้วก็ไอ้นั่นด้วย เออดี เห็นด้วย ไปตีมังกรเถอะ แต่จะไปแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยว อ่ะ ได้บูรามาสาแล้ว ทีนี้ damage เราก็จะแรงขึ้น เพราะของก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ออกของ damage เลยนะ นอกจากขวานอะ ขวานป่าก็เอาไว้เพิ่มเลือด เอ้า ช้าไปแล้วโดนฝั่งตรงข้ามหลอยไปกินละ บัตเห้ามากอะบอกตรง เอ้ย ไม่โดน จะเดินนำหน้าไม่ได้มีลัมเบอร์ให้ลัมเบอร์นำหน้าไปครับ อย่าได้หาเรื่องตัวเองไปตาย เราคอยช่วยเก็บกวาดจังหวะ2กัน carry ให้อีกฝั่งดีกว่านะฮะ เพราะเราก็ไม่ใช่แท้งหลักอยู่แล้ว เอ้า แล้วรีบกดมังกรทำไมเนี่ย มันก็ไปเลนบนนะเด็ เวรกรรม เพื่อนรีบกดมังกรครับ แบบนี้ก็เท่ากับมังกรมันก็จะขึ้นไปเลนบนนะครับ แล้วเลนบนคีปอยู่ต่ำเกิน กว่าจะไอ้นี่แล้วบางทีมังกรมันจะกดไปเปล่าๆอะครับเพราะโดนเขาลุมฆ่าก่อนอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราต้องช่วยมันดันคีปหน่อย แต่ดันลึกๆก็ อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าพอไปเราเล่นเป็นเวเลสป่าเนี่ย มันก็จะไม่มี skill หนีเลย AI อ่ะก็จะกด ulti อย่างเดียวเลยเว้ย คีซี่กู AI อ่ะจะกด ulti อย่างเดียวเลย โอ้ กดพลาด ไปละ บวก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 ดันดัน อย่าให้มังกรเสียเปล่า จบ จบได้จบ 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 ดอกนี้จบได้จบครับ โอเค ไถป้อมเขาจะแตกก็ได้